เด็กๆวันนี้จะมา ทดลองวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องเรือสะเทินน้ำสะเทินบกอ่ะวันนี้คุณครูทำมาให้แล้วเรือสะเทินน้ำสะเทินบกแต่เดี๋ยวจะทำยังไง ให้สังเกตอะไรเดี๋ยวจะบอกอ่ะและก็จรวดจากหลอดนั่นเองเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจะให้เด็กๆอ่ะ ทำจรวดด้วยตัวเองอ่ะโดยมันมีอะไรบ้างอุปกรณ์
มีหลอด
แต่หลอด แตกต่างกันยังไงอธิบายให้ครูฟังหน่อยค่ะ
มันเล็กกับอันใหญ่
อ่ะอันเล็กกับอันใหญ่แล้วก็ขนาดทำไม
มันต่างกัน
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันคือ ไม่เท่ากันคือหมายความว่ายังไง
ต่างกัน
ต่างกันยังไงล่ะ
เพราะว่าสีมันจะไม่เหมือนกันแล้วค่ะ
สีไม่เหมือนใช่ไหมคะ
แล้วอันเล็กมันจะดูใหญ่ อันนี้มันจะดูแคบ
อ่ะอันสีขาวจะดูแคบอันนี้จะดูกว้างกว่าใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่
ลองเอาอันที่เป็นสีสีใส่ลงไปในหลอดสีขาวดูอ่ะเราสังเกตแบบนี้ใช่ไหมคะ ว่ามีอันนึงที่ทำไมช่องใหญ่กว่าใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้เอาสีเหลืองขึ้นมาอย่างนี้ สีเหลืองอันนี้จะเป็นตัวจรวด สีขาวจะเป็นฐานจรวดอ่ะคุณครูจะแจก ดินน้ำมัน ก้อนแค่นี้พอให้เราปั้นเป็นวงกลมแบบนี้ แล้วก็ไม่ต้องจิ้มลึกจิ้มเข้าไปนิดเดียวจิ้มให้มันอุดรูของตัวจรวดของเราแค่นี้พอแล้วเราก็ ใส่ไปแบบนี้ เห็นไหมเข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่ะโอเคเดี๋ยวคุณครูจะแจกแล้วเราก็ปั้นเป็นวงกลมนะคะ
ค่ะ
อ่ะพี่คุณครับ อ่ะพี่ออย พี่เอ้ย โมเด
ดูดิ
นี่ได้ได้สีน้ำมันเลยปั้นเป็นวงกลมก่อนนะเด็กๆแล้วก็
หนูก็เสร็จแล้ว
อ่ะเมื่อปั้นกลมเสร็จแล้วก็เอาไปจิ้มในหลอดสีส้มได้เลยค่ะ
หนูเสร็จแล้ ว หนูเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเอาใส่ใน
อ่าถูกต้องครับ
หนูก็เสร็จแล้ว
อ่าพอจิ้มเสร็จแล้ว
แล้วเราก็อุดรู
อ่าเด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เราแข่งกันเป่า ว่าใครเป่าได้ไกลที่สุดอ่ะและดูสังเกตว่าเฮ้ยทำไมจรวดเรามันถึงพุ่งไปได้ยังไงนะคะอ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้สัญญาณนะนับหนึ่งสองสามนับสามปุ๊บเป่าเลยนะคะหนึ่ง สองสาม โอ้โหเก่งมากอ่ะเดี๋ยวเราจะมีเรือสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะอ่ะที่คุณครูทำไว้ให้นี่หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวจะให้กติกาเดี๋ยวจะให้แข่งกัน ว่า ให้เราเอาปากเป่าลงไปที่ช่องของมันเห็นไหมเห็นเห็นรูของมันไหมคะ
เห็น
อ่าเป่ามาข้างหน้าเพื่อให้สังเกตสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรือสะเทินน้ำสะเทินบกของเราอ่ะให้ให้เริ่มก่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะให้พี่เติ้ลกับพี่ออยเป็นคนเป่าเข้าไปในรูและเพื่อนๆทุกคน ช่วยกันสังเกตสิว่า มันเป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบกได้ยังไงอ่ะพี่เติ้ลกับพี่พี่ออย หนึ่ง สองสาม อ่ะเป่าลงไปในช่องมันนะคะพี่เติ้ลนะลองเป่า
เหมือนกัน
พี่ออยลองเป่าอ่ะเป่าเป่าแล้วเพื่อนๆก็ดูสังเกตเป่าในช่องมันเป่าในรูของมันใช่อ่ะ นักเรียนเพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรคะ
มันเคลื่อนไปค่ะ
มันเคลื่อนไหวได้ยังไง
เพราะลม
อ่าลมจากอะไรคะ
ลมจากเป่า
อ่ามันเกิดการ ความแรงดันของลมมันใช่ไหมคะดันให้เกิดอะไรขึ้นเหมือนตอนที่เราเป่าจรวดเมื่อตะกี้
บังบังบังดังมันไป
อ่าเขาเรียกว่ามันดันไปข้างหน้าเหมือนจรวดของเราด้วยแล้วก็เรือสะเทินน้ำของสะเทินบกของเราด้วยใช่ไหมเกิดจากอะไรคะ
จากลม
ลมจากอะไร
ลมจากอากาศ
อากาศจากที่ออกมาจากทางไหนของเรา
ออกซิเจน
ปากของเราใช่ไหมคะใช่อ่าเก่งมากเลยค่ะปรบมือค่ะ